เฮ้ย ชิวบีม เหี้ย เฮ้ย นี่เป็นเรื่องของเซียน เฮ้ย อย่ามายุ่งกับข้า เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย ว้าเฮ้ยไอ้ตะไรเอ้ย คิดว่าระเบิดแค่นั้นทำกูได้หรือยังไง นี่แน่เห็นไหมโคตรเท่เลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เย้ รับไปหนึ่ง step เป็นไงเล่าโคตรหล่อเลย แก่แล้วก็ไม่ดูอายุตัวเองโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินกูโอ้ยปวดท้อง นี่คือพลังที่ ฉัน ต้องจ่ายด้วยการเข่นฆ่าเหรอเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยปวดหลัง โอ้ ดูกูนี่พวกตะไร เจอกู ฮ่าฮ่า ไว้เจอกันในกาชานะครับ ฮ่าฮ่าโชว์ความเทพอีก step เป็นไงล่ะครับหล่อไหมเนี่ยฮ่าฮ่าหล่อไหมครับทุกคน ใส่หน้ากากไปนิดนึง